สวัสดีค่ะ วันนี้ข่อยสิพามาเก็บเห็ดหูหนูเนาะค่ะพี่น้อง เห็ดหูหนูมันกำลังอ่อนๆเลย นี่ เดี๋ยวไปเข้าป่าเก็บเห็ดหูหนูกันเนาะ ไปเบิ่งว่าเฮาสิได้หลายปานใดเนาะ โอ้ยเบิ่งแต่ละเห็ดหูหนูสาบลาบอยู่ เห็นบ่พี่น้อง แต่ข่อยเอาบ่ได้มันอยู่ไกลโพด มันอยู่ไกลโพดเนี่ยสาบลาบอยู่ โอ้ยตามนี้เด้อเห็ดหูหนู โอ้ยเห็ดหูหนู เห็ดหูหนูได้อยู่เด้ เอาจักหน่อยบ่เอาเอาเห็ดหูหนูพอได้กินอยู่เด้อพี่น้อง เห็นไหมเนี่ยข้างเทิงเต็มเลยเห็นบ่อ้อโอ้ยเห็ด นี่ เห็ดหูหนูกำลังอ่อนๆเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศป่าเห็ดของเราเนาะค่ะ ในป่ามีฮอดบ้านคนเนาะ บ้านคนอยู่ใกล้ๆบ้านคนนี่ล่ะป่าก็ได้ นี่ อันเห็ดหูหนูมันสิขึ้นจั่งซี้เนาะนี่ มันสิขึ้นตามจั่งซี้ สาบราบขอนน้อยๆจั่งซี้ล่ะ ขึ้นตามต้นเนาะจั่งซี้ เก็บเลยค่ะ เห็นนะ อันนี้มันน้อยเอาไว้ก่อนเนาะนี่ เอาไว้คนอื่นเขามาเก็บ เราก็ได้ส่ำนี้ ส่ำนี้ก็พอแล้วค่ะ เท่านี้ก็พอแล้วอ่อนๆ กำลังยำแซ่บเลยเนี่ย อันนั้นช่องน้องอิ๋วเนาะค่ะ อันนั้นเป็นป้าเบนเนาะ ป้าเบนและทีมงานของเรา ช่องน้องอิ๋ว นี่ย่างตามมันน้องอิ๋ว หาเห็ด โอ้ ทางหาเห็ด ในหันหน้ามาดูช่องนี่ปังๆเด้อพี่น้อง <laughs> ช่องใหญ่
โอ้ยชื่อไหนโบหาว่า
ช่องอะไรนะลืม
ช่องริมรั้วอีสานจ้า
ริมรั้วอีสาน
แม่ลูกอ่อนแม่ลูกอ่อนจ้า
เออแม่ลูกอ่อน จะได้ก็ฝากอันติดตามข่อยนำนะเด้อ <laughs> ไปมื้อนี้เฮามาหาเห็ดกับน้องอิ๋วเนาะค่ะเนาะ นี่บริเวณทางย่างเป็นสิ
อันพามาบุกป่าใหม่จ้ะ
ป่าหาเห็ด
นั่นเด้ต้นหนึ่งอ่ะลมปังไงน่ะ
ป่าหาเห็ดเฮา อันนั้นกับป้าเบน <laughs> ป้าเบนตะกร้าบักย่างใหญ่น่ะ <laughs> ไต่ไว้บ่เนี่ย
เอ้ย
ได้เห็ดปะดอก
บ่บ่เข้าบ่เข้า
ข่อยสิบอกว่ามันหนาวพี่น้องน้องเขาใส่หมวกเนาะข่อยบ่มีหมวกข่อยก็ใส่อันนี้ล่ะ ข่อยใส่อันนี้ปิดแล้วบัดนี้ข่อยบ่ได้ยินผู้ใดได้บัดนี้ <laughs> ไปเจอกันในป่าเห็ดค่ะ ตามล่าหาเห็ดค่ะอุ้ย เห็ด เห็ดหูหนู เห็ดหูหนูกำลังสวยๆเลยติล่ะ อาย สวยมากมายก่ายกองเด้อ นี่ กำลังงามๆเลยค่ะเห็ดหูหนู เห็ดหูหนู เราจะปล่อยผ่านหรือเราจะเก็บคะ เราต้องเก็บเนาะค่ะเนาะ <coughs> อืมได้ทำนี่ละอะ ที่เหลือก็เอาไว้เนาะ โอ้ยมันเหีย เนี่ย เบิงเขาได้เห็ดแล้วเขาเขาเสียไปผู้ใด เขาได้เห็ดแล้วเขาเสียไปให้ ผู้อาวุโสของเรา <laughs> อาป้าเห็ด <laughs> ป้ารับ
จ้า
โอ้ยอ่อนซ่อนเห็ด เห็ดหูหนูค่ะยังสวยเลย พี่น้องแมวมึงสิล่ะ
อุ่นอู้ยเกิดนั่นแบบ
โอ้ย เพื่อนน่ะ เอาเจาะอยู่ เห็นไหม
ว่าเป็น มันอยู่ใกล้เฮียนเขานะ
แต่ว่ามันมันก็มีให้เก็บซ้ำนี้นี่ ได้เท่านี้นะคะเห็นไหม อันนี้คือปลาหาเห็ดเนาะค่ะเนี่ย เดี๋ยวจะพาเบิง เดี๋ยวจะพาเบิงคลิปหุ่นอุ้ย อุ้ยพี่น้อง เห็ดเยอะมากดิล่ะ เห็ดหูหนู โอ้ยอ่อนซ้อนอ่อนซ้อน ปาดพี่น้อง เห็ดต้นนี้แม่ พุ่น ย่างไปหอดพุ่นเด้อพุ่นอ่ะ พุ่นซาบลาบอยู่พี่น้อง ใครเอาถึงมั่งอ่ะข้างบนอ่ะ เอาไปถึงเด้ เห็นไหม อ่ะเก็บจักหน่อย เก็บแล้วนะ นี่ได้อยู่ เห็นไหม อืม อืม แล้วก็นี่เห็นไหม เฮาเอาเฉพาะที่เฮาเอาได้เนาะเอาข้างเทิงข่อยเอาบ่ได้ก็ปล่อยเข้าไปค่ะพี่น้อง ได้ซ้ำนี่ล่ะ เห็ดหูหนูเนาะนี่ อ่อนๆเลยค่ะ เห็ดหูหนูอ่อนซ้อน อ่อนซ้อนอ่อนซ้อนเห็ดหูหนูสิล่ะ
ดอกใหญ่ ที่หลายเก็บงาม
อีหล่าเก็บมากๆเพิ่นว่า เอาป้าเอาถุงมาป้า ป้าเอาถุงมา มาเจอช่วงจังหวะมันพอดีนะ ถุงเก่ามันอยู่ใส่เอาถุงใหม่
นี่แหละตุงโต
ช่วงจังหวะกำลังสิย่างขาม
บ้าวิฟิน
ดิสบัม คันเฮาเสียจังไดสำนั่นล่ะ
อ๋อ
อะดูอะดูถึง
แอบถึง แอบถึง
เจ้าปีนต้นอันบอก
บ่ปีนมันหัก ป้าสิหักมัน
ป้าเบนกองเอาเด้อ ให้ป้าเบนป้าเบนอายุหกสิบแล้วพี่น้องให้เพิ่นปีนเสย
บ่ปีนต้นตาย
ไอ้ ช่างภาพ ตากล้องยืนถ่ายซื่อๆวะ
โอ้มันแข็งแรงตัวนี้
มันมันบ่แม่นไม้ตายเด้
เดี๋ยว เดี๋ยวให้เขาเจ้าไปก่อนเขาเจ้าป้าสิหักอ๋อมันบ่แม่นไม้ตายติ
เออ บ่แม่นไม้ตายเด้ป้าเบนนะ
ห่วย เขาเจ้าไปก่อน
ถ้าเกิดกองได้ได้เลยเด้เนาะ
ถ้าเกิดมันหัก ถ้าเกิดมันหักเดี๋ยวเขาเจ้าจะหาว่าเขาทำลายป่า
กองเลยบ่ป้า
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
นี่เห็นว่าของเพิ่นเก็บ
<laughs> หน่อยหน่อย
น้อยๆก็กินแซ่บนี่เอาโลด
เดี๋ยวเดี๋ยวได้ เอามันก็ตายจริงป้าว่ามันต้นตายเลยมันขึ้นเนี่ย
เพิ่นสิมี เฮ้ยระวังได้เยอะอย่าปีนเด้
เนี่ยบ่ปีนปีนก็ได้ ต้นมันตาย
เออกองกอง เฮ้ยหักอยู่ป้าหักอยู่เออสมควรเพิ่นได้เห็ด ป้าดเห็ด เอาเก็บไปนี่
อ่ะ
เขาบ่ได้ทำลายมันเด้มันอยู่สูงนะ
มันมันมันต้นตาย
มันอยู่สูงแต่ว่าคือว่าละต้นมันตายคือว่าละ
ต้นมันตายจนขึ้นขึ้นไอ้นี่
ป้าดป้าเบน เพิ่นสิบอกว่า เขาสามารถขึ้นมาอีกได้นะเนี่ยเพียบเลย
ต้นตายจนเฮ็ดเกิด
เห็ดเห็ดส่วนมากมันจะขึ้นกับต้นตายเนี่ยแหละเนาะ
แม่น
นี่ เห็ด เบนนะ
โอ้ดูตาดี สามารถเห็นเลย
อืม เพิ่นเก็บได้เลยนะ เห็ดหูหนู ใส่ตะกร้าไว้ ตามนี้ค่ะเห็ด ไป
วันนี้ตายเท่าแล้วนี่
ไป เท่าแล้วก็ไม่ต้องเอาผ้า ไปซ้ำนี่เลยเด้อเก็บเห็ด <laughs> บ่ท่านไปใส่บ่ท่านออกจากป่าได้อยู่นั่นเบิ่งได้ละคนเก็บก็ได้ คือมัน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 สามารถเก็บได้เนี่ยตะกร้าเพิ่นเนี่ย ตะกร้านี่เต็มเห็ดด้วยเห็ดนะคะ นี่ไปบัดนี้สิไปแกงแล้วได้อบัดนี้ เพิ่นบอกว่า อันหิวตะกร้ามาเป็นตะบ่เบาเพิ่นว่าพอใส่เห็ดลงไปแล้วหนักพี่น้องสิบอกให้ อย่างหนักเลยค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ เมืองปลาเห็ดของเฮาเนาะ ป้าดเอาซอยเห็ด <laughs>
ปาโท
เอาคลิปเก็บหูหนูกับจบซ้ำนี่แหละเด้อค่ะเด้อพี่น้อง จะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ข่อยนำแน่ เข้าป่าหาเห็ดหูหนู ได้อยู่จักหน่อย ได้อยู่จักย่ำหนึ่งเนาะ ไปบัดนี้กลับบ้านไปย่ำละเด้อบัดนี้ อย่าลืมฝากกดช่อง น้อยๆของแม่ Pla Denmark นำเด้อค่ะเด้อ ไปแล้วไฮไฮ
Hej, velkommen til den her video. Tak for at se den her kanal.
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.